บี โอ ก็ต้องแก้ปัญหาเยอะขึ้น บี โอ คือคุณจะต้องแก้ปัญหาทุกๆอย่างอยู่ในธุรกิจคุณ โอเค อย่าเป็นตัวปัญหาล่ะ เข้าใจไหมนี่
ใช่ค่ะ
เลิกเป็นตัวปัญหาได้แล้ว คุณคือผู้ประกอบการ คุณคือนักธุรกิจ นักธุรกิจงี่เง่าได้ไง ยกตัวอย่างเช่นมีคุณแค่คนเดียวเนี่ย ที่เป็นผู้บริหาร อะ ตอนนี้คุณเป็นผู้บริหาร Droprich ไม่มีผมละ งี่เง่าทำไม <laughs> จะง้องแง้งทำไม จะงี่เง่าทำไม เจอปัญหาหน้าที่ของคุณคือ คืออะไร
แก้
ค้นหาวิธีแล้วแก้มัน นั่นคือ นะ จิตวิญญาณหรือจิตใจของ บี โอ หรือ Entrepreneur นะ ผู้บริหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณอย่าบ่น โอเคละ คุณอยู่ในงานประจำเนี่ย คุณบ่นได้ คุณผลัก คุณผลักภาระไปให้คนอื่นได้ แต่ในวันที่คุณมาอยู่ใน Droprich คุณเป็นผู้ประกอบการเนี่ย คุณคือนักธุรกิจ คุณ คุณคือผู้ประกอบการนะเว้ย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือแก้ปัญหา เจอปัญหาก็แก้ เจอปัญหาเฉพาะหน้าก็แก้ ทำให้มันดีขึ้น เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่ามาบ่น ยิงแอดไม่เป็นนะครับพี่ คุณ จะเป็นผู้บริหารไม่ได้ คุณผู้บริหาร คุณเป็นเจ้าของ คุณเป็นเบอร์หนึ่ง คุณอยู่สูงสุดแล้ว คุณต้องทำยังไง คุณจะต้อง ยิงแอดไม่เป็นเรียนรู้ ทำให้เป็นเรียนรู้ ค้นหาวิธี ทำให้มันเกิดขึ้น นั่นคือจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ จะรอให้ใครมาบอก จะรอให้ใครมาสั่ง จะบ่นทำไม เก็ตไหมครับ นี่เป็นเหตุผลที่ ผู้ประกอบการมีชีวิตที่ดีมากกว่าลูกจ้าง เพราะว่าเขารับผิดชอบมากกว่า เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจความหมายคำว่า บี โอ ด้วย อย่าใช้แค่จ่ายเงินอย่างเดียว ลักษณะนิสัยต้องเปลี่ยน จากคนที่ทำงานประจำ คุณก็ต้องดูว่า ผู้ประกอบการมีนิสัยอย่างไรบ้าง ผู้ประกอบการมีวิธีคิดอย่างไรบ้าง ผู้ประกอบการมีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้าง ไม่ใช่เข้ามาแล้วงองแง อย่าเอานั่นอย่าเอานี่ คุณต้องสร้าง คุณโฉมใหม่ขึ้นมา ในหัวคุณนะต้องสร้าง อย่าเป็นคุณคนเดิม สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ในจินตนาการของคุณ คุณต้องสร้างตัวเองขึ้นมาในหัว ว่าคุณเป็นผู้ประกอบการแล้วผู้ประกอบการคนนี้ เก่งอย่างไรบ้างมีความคิดความอ่านอย่างไรบ้าง เข้าใจไหมสร้างเขาขึ้นมาในจินตนาการก่อนแล้วพยายามทำตามเขา คุณต้องสร้างตัวเองนั้นฉบับใหม่ขึ้นมาที่อยู่ในหัว แล้วก๊อปปี้ ไม่ใช่ บ่นทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ทำไม่เป็นไม่เข้าใจไม่รู้จะขายยังไง อะไรก็แล้วแต่นั่นไม่ไม่ใช่วิธีคิดของผู้ประกอบการเลย มันเป็นความคิดของลูกจ้าง เข้าใจไหมครับ คุณแก้ปัญหาได้เยอะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคนที่จะรวย ไม่ใช่บ่นปัญหา คุณไม่ใช่ลูกน้อง เก็ตยัง นะครับ เข้าใจไหมครับ อยากรวยไม่ใช่เหรอ อยากประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอนี่คุณมีโอกาสได้เป็นผู้ประกอบการแล้วนะ นะครับผู้ประกอบการมีความมั่นใจขนาดไหนมุ่งมั่นขนาดไหน มีความฝันใหญ่ขนาดไหน สร้างมันขึ้นมาสิ เพราะว่าถ้าความรู้สึกคุณไม่ได้วิธีคิดคุณไม่ได้การกระทำคุณก็ไม่ได้ เข้าใจ อ้าวคุณลองคิดดูดิ ระหว่างลูกจ้างกับผู้ประกอบการอะไรจะ ความมุ่งมั่น วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างมันมันต่างกันนะยกตัวอย่างเช่นคนเป็นลูกจ้างถูกปะ กูทำไปเท่าไหร่กูก็ได้เท่านั้นถูกปะได้นิดหน่อยถูกปะ จริงไหม กูขยันกูก็ได้สามร้อยกูขี้เกียจกูก็ได้สามร้อย วิเพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดเป็นลูกจ้างอยู่ก็ ทำเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ผู้ประกอบการก็คือคุณทำเท่าไหร่คุณได้เท่านั้น คุณชิวก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่ถ้าคุณขยันคุณมุ่งมั่นคุณทุ่มเทคุณก็จะได้ตาม ที่คุณควรจะได้ ตอนนี้คุณ เป็นอะไร คุณน่ะบอกตัวเองว่าคุณเป็นอะไร คุณเข้ามาที่นี่คุณเป็นอะไรคุณเป็นตัวแทนเหรอถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นตัวแทนตัวเล็กเลย ปัญญาอ่อนเลยตัวแทนคุณบอกคุณเป็นอะไร ถ้าคุณเป็นตัวแทนตัวเล็กนิดเดียว อ่ะคุณเป็นตัวแทน ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ คุณเป็นผู้ประกอบการคุณเป็นเจ้าของแอป Droprich ที่มีสินค้าหมื่นกว่ารายการตอนนี้คุณเป็นผู้บริหารอยู่คุณรู้สึกยังไงบ้าง ลองนึกตามดิตอนนี้คุณเป็นเจ้าของแอป Droprich มีสินค้าหมื่นกว่ารายการคุณเป็นผู้ประกอบการคุณคือเบอร์หนึ่งในธุรกิจ อ่ะความรู้สึกเป็นไง feeling ต่างกันไหมกับตัวแทนกระจอกง่อยๆฮะ ไหนลองพิมพ์มาดิ feeling เป็นยังไง ตอนนี้คุณเป็นผู้บริหาร คุณมีสินค้ามากมายหมื่นรายการ คุณคือที่หนึ่งน่ะ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกอย่างไรบ้างครับ พอคุณรู้สึกอย่างนี้เวลาออกไปทำธุรกิจ คุณจะไม่ตัวเล็กเลย คุณจะไม่มีทางตัวเล็กเลย คุณรู้สึกอย่างไร แต่ถ้าคุณเข้ามาที่นี่ เข้ามาหารายได้เสริม เข้ามาหารายได้เสริมเข้ามาเป็นตัวแทนเล็กๆ เข้ามาหาเช้ากินค่ำ คุณคิดว่าความรู้สึกออกไปทำธุรกิจมันจะเป็นยังไง แม่งไม่รอดถูกปะ คิดใหม่สิ เข้าใจคำว่าผู้ประกอบการหรือเปล่า ผู้ประกอบการคือคนที่ต้องแบกรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง นะ โอกาสซ่อนอยู่ในปัญหานั่นแหละปัญหาเยอะรายได้เยอะ ปัญหาน้อยรายได้น้อย ไม่มีปัญหาเลยไม่มีรายได้ โอเคไหม นะหวังว่าคุณจะมองตัวเองใหม่หลังจากนี้ คุณเข้ามาที่นี่คุณคือคนที่แก้ปัญหานักธุรกิจที่แก้ปัญหา เก็ตไหมครับ เนาะ หวังว่าจะเข้าใจหวังว่าคุณจะมองตัวเองใหม่ในการทำธุรกิจตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณคือผู้ประกอบการนะเว้ยคุณคือนักธุรกิจนะ คุณไม่ใช่ตัวแทนกระจอกงอกง่อยนะเว้ย จริงอยู่คุณอาจจะไม่ได้ ลงทุนเยอะแยะอะไรมากมาย แต่อย่าลืมว่าคุณได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าในระบบของคุณทั้งนั้นแอปพลิเคชันเราก็ลงทุนให้ทุกอย่างเป็นของคุณหมด ทำไมตัวเล็กจังวะ <laughs> ทำไมทำไมตัวเล็กจังเวลาออกไปทำธุรกิจตัวเล็กกระจ้อยเลย คุณไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของแอปด้วยซ้ำตอนนี้ คุณต้องรู้สึกอย่างนั้นเว้ย เพราะว่าให้กำไรคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสินค้ามากมายระบบเราพัฒนาให้สินค้าเรามีให้คุณเยอะแยะมากมายคุณไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องสินค้าเอาเข้าคุณไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องแอปพลิเคชัน แต่คุณต้องปวดหัวเรื่องการหาลูกค้าเว้ย เก็ตไหม เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองใหม่ซะ เนาะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ออกไปทำธุรกิจมันจะง่ายขึ้น ตัวเราจะใหญ่ เราจะไม่ตัวเล็ก นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจคืออะไร คืออะไร คือความมั่นใจ confidence ความมั่นใจสำคัญมากๆในความในการทำธุรกิจ นะ สำคัญมากๆ คือความมั่นใจ ความมั่นใจเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการทำธุรกิจ บอสพี่อยากให้ซื้อสินค้าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษมีภาษาหลายภาษาตอนนี้ไม่ต้องอย่าเพิ่งถามอะไรเอาตรงนี้ก่อน เรียนรู้ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งถามอะไร โอเค ทีนี้สิ่งที่มันสำคัญคือความมั่นใจ คุณต้องมั่นใจระดับไหนอะ สาเหตุที่ สาเหตุที่อะไรรู้ไหม ที่ คุณออกไปคุยกับลูกค้า แล้วลูกค้าไม่ทำธุรกิจกับคุณ ลูกค้าไม่ทำธุรกิจกับคุณ ลูกค้าไม่ซื้อสินค้าคุณ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความมั่นใจ ความมั่นใจสูง ธุรกิจคุณโต ความมั่นใจต่ำ ธุรกิจคุณก็ต่ำตาม โอเค ซึ่ง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมติว่า คุณมี นะ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆ ซี พี แล้วกัน ซี พี มีอะไรเป็นของตัวเอง มีเซเว่น มีเซเว่นเป็นของตัวเองเซเว่นลงทุนเท่าไหร่ สามล้านบาท ถูกปะ ผมมีคำถาม คุณคิดว่า ซี พี มั่นใจขนาดไหนว่าเฮ้ยถ้าคุณลงทุนกับเราเนี่ย คืนทุนแน่นอน มึงว่าเจ้าสัวมั่นใจขนาดไหน
ล้าน
โอ้โหเหี้ย มึงไปหาเงินมาเถอะ มึงเข้าใจความมั่นใจของเจ้าสัวไหม ฮะ
เข้าใจครับ
มั่นใจสัสๆเจ้าสัวจะทำให้มึงรู้สึกว่าถ้ามึงไม่ลงทุนสามล้านเนี่ยมึงจะพลาดไปตลอดชีวิต ถ้าเจ้าถ้าเจ้าสัวคุยกับมึงเอ้ยหาเงินมาเปิดเซเว่น สักสองสาขาหกล้านถ้าเจ้าสัวคุยกับมึงตรงๆนะมึงหาไหมโอ้โถ
หา
จะเหลือเหี้ยอะไรล่ะครับเจ้าสัวแม่งรวยแสนล้าน มึงหาเงินแน่นอน เข้าใจไหมครับ สามล้านตัวความมั่นใจสูงปี๊ด ถูกปะ ย้อนกลับมาดูมึง ธุรกิจ สองพัน น่ะ มึง ให้ความมั่นใจเขาไม่ได้ สองพัน เองนะ มึงทำให้เขาปฏิเสธมึง ได้ยังไง อ่ะ เอาง่ายๆ มึงว่าถ้าคนมานั่งต่อหน้ากูเนี่ย แล้วกูคุยเรื่องธุรกิจลงทุน สองพัน แล้วมีโอกาสรวยมึงว่าความรู้สึกมันเป็นไง
ทำครับ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยนี่เยี่ยวลาดเลยกูบอกเลย เยี่ยวลาดขี้แตกแทบจะหาเงินไม่ทัน จริงๆ แต่เวลาเขาคุยกับเราเอาไว้ก่อน
สิ้นเดือน
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน มึงว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่มั่นใจ
เอาลองวิเคราะห์ดิ มันเป็นเพราะว่าอะไร ทำไมเขาคุยกับกูแล้วเขาตื่นเต้นทำไมเขาคุยกับมึงเขาไม่ตื่นเต้น เพราะว่าอะไรเทพ
ไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่ตื่นเต้น
คนไม่มั่นใจครับ
ใครไม่มั่นใจ
ลูกค้าไม่มั่นใจในตัวเรา
ลูกค้าไม่มั่นใจในตัวเราครับ
ไม่ใช่มึงแหละไม่มั่นใจ ไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าเลย คนที่ออกไปคุยธุรกิจแล้วเขาไม่มั่นใจคือมึงอะมั่นใจหรือยัง ยังเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรครับ ฮะ เพราะมึงเอารายได้ตัวเองไง มึงเอารายได้ตัวเองเอาความสามารถตัวเองเอาความรู้สึกตัวเองไปตัดสิน เอ้ย จะทำไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะรอดเพราะกูก็ไม่รอดอยู่ตอนนี้ กูทำมาสองอาทิตย์ละกูยังไม่มีตังค์เลย มึงก็กุกกล้ากุกกล้ากุกกลัวในการคุย ถูกปะเพราะฉะนั้น ใครเป็นคนทำให้ธุรกิจมันแย่ มึง ธุรกิจดีจะตายมึงทำให้มันดูดูห่วยแตก ฟังนะ บริษัท dropship ลงทุน สองพัน กว่าบาทบริษัทส่งของให้พัฒนาราคาไม่ทำห้าสิบหกสิบล้าน โอเคมีสินค้ามากกว่าพันรายการที่จะให้ขายไม่ต้องสต็อกเขาได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสร่ำรวยแล้วมีคนที่ประสบความสำเร็จรายได้เดือนสิบล้านมานั่งสอนฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย แต่มึงทำให้มันดูสินค้า ไม่มีคุณค่าเลย มึงเหี้ยปะล่ะ
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย บางแบรนด์เขาเปิดบิลเป็นแสนเป็นล้านเขายังเปิด แต่เนี่ยสองพันมีโอกาสขายของ ได้ไม่จำกัด กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ชิ้นแรกมีสินค้า หลายหลายตัวมาก แล้วมีคนมานั่งสอนเช้าสอนเย็นแล้วก็มีตัวอย่างด้วยว่ามีคนทำแล้วได้สองล้านแต่มึง ทำให้เขาไม่มั่นใจ คำถามก็คือ ใครเป็นคนทำให้มันแย่ มีคนบอกว่าไม่ใช่แนวไม่จริง มึงลองได้เดือนละสองล้านดูสิ ไอคนที่บอกว่าไม่ใช่แนวได้เดือนละสองล้านบอกว่าไง โธ่แนวก็เหี้ยอะไร มึงยังไม่ได้ตังค์ สัตว์ มึงได้ตังค์ก่อน นะก็พูดดีดิอ่ะกูถามทิปมึงใช่แนวมึงไหมทิป โอ้ย อีทิปบอกแนวกูเลยแหม ได้ตังค์ยังไม่ใช่แนวอ่ะ นะปากดีไปงั้นแหละยังไม่ได้ตังค์อ่ะ มึงลองได้วันละห้าหมื่นดู แนวนี้เหมาะ แถไปเรื่อยมนุษย์อะนะเพราะฉะนั้น ความมั่นใจ เท่านั้น เพราะว่าคุณเอาตัวเอง ไปตัดสิน เอารายได้ตัวเองไปตัดสินเอาเข้ามาแล้วเขาจะรอดไหม บอกเลย นะ บอกเลยนะ รับเข้ามาแล้วเขาจะรอดไหม บอกตรงนี้บอกกันกงๆตรงนี้ ไม่รอด ไม่รอด โอเคไม่รอด สาเหตุที่คุณมีลูกทีมตายตายหากันอยู่เนี่ย ไม่รอด อยากรู้ไหมเพราะอะไร เพราะมึงสอนเอง ไอ้ที่ไม่รอดเนี่ย มาเดี๋ยวปั้นเองเทรนเองสอนเอง มึงเอาความสามารถมึงไปโชว์เขาอะ แล้วเขาก็มาส่องในเฟซมึง ดูโง่เลยทีนี้ เขาจะเขาดูโง่ไหม คือประเด็นคือมึงไม่มียอดอยู่แล้วมึงมีอะไรโชว์เขาอยู่แล้วแล้วมึงบอกว่ามา เดี๋ยวสอนเองเดี๋ยวปั้นเองเดี๋ยวเทรนเอง ตาย เข้าใจไหม ผมจะบอกเทคนิคอะไรให้ บอกเทคนิคอะไรให้นะ อยาก อยากรวยแบบสุดขีดไหม ฮะ อยากรวยแบบใช้เงินไม่หมดปะ อยากปะ ฟังนะ ผมมีตัวแทน หกสิบคน สามปีผมได้กำไรปีละห้าสิบล้านบาททุกปีไม่ทำประชุมเหี้ยอะไรเลย โอเค จะบอกเคล็ดลับให้ วิธีที่จะทำให้คุณมีเงินมากมายจนใช้ไม่ทันคืออะไรรู้ป่ะ หุบปากไว้ หุบปากของคุณไว้ แล้วบอกว่าไปดูไลฟ์ให้จบ จดทุกๆคำที่พี่กุมเขาบอก แค่นั้น ถ้าอวดฉลาดเมื่อไหร่ ลงเหว เพราะว่าในธุรกิจนี้ผมรู้มากกว่าทุกๆคนทำไมไม่ให้กูสอนอ่ะ มึงไปสอนเขาทำไม ถูกปะแล้วคำถามก็คือวิธีที่คุณสอน รู้ได้ไงว่ามัน work ฮะรู้ได้ไงว่ามัน work วิธีเดียวที่จะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีคือหุบปากห้ามสอนแล้วบอกให้ทุกคนที่เข้ามาไปจดไลฟ์รอดทุกตัว รวยทุกคน อีที่มันไม่เห็นต้องสอนเองเลย คุณไม่ต้องเหนื่อยด้วย ทำยังไงครับอ๋อพี่กลุ่มบอกให้จดไลค์สิบไลค์ไปแยกย้าย เขาฉลาดเลยมึง แต่ถ้าเมื่อไหร่มา เดี๋ยวปั้นเองโอ้โหมึงมึงเตรียมเลยออกอ่าวไทยไปนู่น เข้าใจไหมครับหุบปากไว้ ไม่ต้องสอน คุณเป็นใคร แค่ส่งลิงก์เป็นฉลาดแล้วเหรอ เอาคิดดูดิเอาลองลองลองดูนะผม ฝึกมาหกปีเต็มๆคุณแค่มีลิงก์อ่ะ ส่งลิงก์ให้สิบคนสอนแล้วอ่ะ มึงไปเอาความรู้มาจากไหนเทพ ฮะ คนทางบ้านไปเอาความรู้มาจากไหนครับ คุณไปเอาความรู้มาจากไหน ส่งสิบคนส่งลิงก์สิบคนมึงฉลาดเลยเหรอ
ไม่ครับ
เออ ผมมีตัวแทนหกสิบคนกูรายได้ห้าสิบล้าน มึงลากมาหมื่นคนดิแล้วหมื่นคนแม่งดูไลฟ์ทุกๆคน จำทุกๆคำที่กูสอนได้ มึงว่ามึงจะมีเงินเท่าไหร่ กูสอนกับมึงสอนใครเก่งกว่า
พี่สอนสิครับ
แล้วมึงไปสอนเองทำเหี้ยอะไร กูก็นั่งเห็นพวกมึงเล่นขายของก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กเอาเถอะเอาตามสบายเถอะ ถูกไหม มึงแค่ส่งลิงก์เป็นไอ้เทพ
ครับพี่
แล้วมึงไปสอนเขาอะ ถูกปะ มึงจะไปสอนเขาเลย เพราะว่าถ้ามึงสอนผิดปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยธุรกิจเปลี่ยนเลย ถูกไหม เอาเวลาไปสร้างตัวเอง ดูไลฟ์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้ามันไม่ดูไลฟ์แม่งก็ตายอยู่ดี เลิกทำอยู่ดี ถูกปะและทุกทุกคนลองคิดดู คุณเอาเวลาไปสร้างของตัวเองแล้วคนทุกคนหมื่นกว่าคนของคุณดูไลฟ์เรียนรู้พร้อมกันทุกๆคน ทำไมคุณจะไม่รวยวะ ในเมื่อคนที่เก่งที่สุดสอนให้ คุณจะไปสอนเองทำไมอ่ะ งงไหม ฮะ อ่ะผมถามนิดนึง ผมถามนิดนึง ถ้าทุกคนที่คุณรับสมัครมา เรียนรู้กับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วได้ความรู้ทั้งหมดไปใส่ในหัวมันอ่ะคุณคิดว่าชีวิตมันรอดขึ้นไหม รอดไหม แล้วมึงกลัวเหี้ยอะไร ทำไมมึงไม่กล้าให้มันหาเงินสองพัน ทำไมไม่ให้มันหาเงินสองพันไอ้เหี้ยเอ้ยหาเงินสองพันไปแดกเหล้าสองพันชีวิตมันยังไม่ดีขึ้น แต่มึงว่าถ้ามันจ่ายเงินสองพันแล้ว มันนั่งดูไลฟ์ติดต่อกันปีหนึ่งมึงว่ามันคืนทุนไหม ฮะคืนทุนไหม แล้วไม่บอกให้มันหาตังค์อ่ะสองพันเอง แต่เพราะว่ามึงไม่ได้อยากให้มันรวย ก็เลยปล่อย มึงเอาความสามารถมึงทั้งหมด ไปบล็อกมันไว้ เก็ตไหม ถ้าเป็นผม กูไม่กูจะไปสอนเองทำไม ถูกปะโอ้โหพี่กุมเขาสอนทุกๆอย่างอยู่แล้ว ถูกปะกูแค่ลากคนมานั่งแล้วมึงฟังพี่กุมบอกให้ฟังให้ฟังให้ฟัง เราเป็นแค่คนส่งลิงก์ ผมจะบอกเทคนิควิธีการคุยให้ นะเวลาที่คุณส่งลิงก์ไปเนี่ย โอเค เวลาที่คุณส่งลิงก์ไปเนี่ยบอกมัน เฮ้ยนาย เราบอกนายก่อนเลยนะเว้ย ว่าเราเนี่ย ไม่ใช่ที่ปรึกษานาย เราไม่ได้ที่ปรึกษานายนะเว้ยเราเนี่ยแค่มาก่อนนายเฉย เราแค่มีลิงก์ในการทำธุรกิจ แต่ว่า นายสามารถแซงเราได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตแซงเราได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทุกคนแม่งเรียนรู้ผ่านระบบผ่านไลฟ์ทั้งหมดเลยถ้านายเก่งนายแซงเราไปเลยเราก็ส่งลิงก์ให้หรือเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันแข่งทำงานพร้อมกันก็ยังได้เพราะฉะนั้น ธุรกิจนายอยู่ที่ตัวนายไม่อยู่ที่เราเราแค่มาก่อนนายเฉยๆแต่ถ้านายเรียนรู้จดไลค์มากกว่าเรานายมีรายได้แซงเราแต่ถ้านายจดไลค์ไม่เท่าเรา เราสำเร็จมากกว่านายเพราะฉะนั้น เรามาก่อนนายเนี่ยเราไม่ได้มีผลกระทบต่อนาย นู่นไปเรียนรู้กับคนที่เก่งที่สุดนู่นเราแค่ส่งลิงก์เราแค่เปิดโอกาสให้หรือเราจะมาทำช่วยกันก็ได้แล้วประสบความสำเร็จไปด้วยกันก็ได้ อันเนี้ย เขาจะไม่มองคุณลบทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่ามาสอนเองมันจะเข้าไปส่องเฟซมึงโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วมันก็เงียบ เงียบเลย สนใจไหมอยากทำหรือเปล่าหายไปไหนละจ้าโถก็มึงไปสอนเองอะ มึงไปอวดฉลาดอะ หายอะดิ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นโยน ให้ระบบ ใช้ระบบเลยมึงดูไลฟ์เลยคนที่เก่งที่สุดนู้นมึงไปดูเขา